อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนก็จะมาพูดถึงในหะดีษบทที่ 13 เรื่องเกี่ยวกับความรักที่แท้จริง และในวันนี้ผู้ที่จะมาอ่านภาษาอาหรับและแปลเป็นภาษาไทย ก็คือ เด็กชายฮัมดานคนนี้นะครับ ก็ผมขอจะให้เขาเริ่มเลยนะครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อันอบีฮัมซะห์ อานะซิบนีมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ คอดิมีรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันินนบียิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ ลายุมินูอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบัลอาคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ รอวาฮุลบุคอรียุวะมุสลิม รายงานจากอบีฮัมซะห์ อานัสบุตรของมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นคนรับใช้ของท่านรอซูลของอัลลอฮ์ ท่านโดยได้รายงานมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะยังไม่ศรัทธาจนกว่าเขาจะชอบ ที่จะให้ได้แก่พี่น้องของเขา อย่างที่เขาชอบให้ได้แก่เขา ขออธิบายเลยนะครับคนเรามักจะรักตัวเองมากกว่าคนอื่น นั่นเป็นธรรมดาของมนุษย์โลกและเป็นสาเหตุทำให้เกิดการ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ในที่สุดก็เกิดการนองเลือด รบราฆ่าฟันกันแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าเขายังไม่รักคนอื่นเหมือนกับที่เขารักตัวเองแล้ว ก็แสดงว่าความศรัทธาของเขายังไม่บรรลุสู่เป้าหมายยังไม่สมบูรณ์ครบถ้วน ถ้าจะให้สมบูรณ์ครบถ้วนก็ต้องรักคนอื่นเหมือนกับรักตัวเองอยากได้อะไรก็ต้องอยากให้คนอื่นได้ด้วย นั่นแหละถึงจะเรียกว่าความรักที่แท้จริงเป็นผู้ที่ศรัทธาอย่างสมบูรณ์แบบด้วย
แล้วก็บทเรียนที่ได้รับจากหะดีษนี้นะครับ 1นะครับทำให้เราได้รู้ว่าเราจงรักตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ 2นะครับเราจงรักคนอื่นให้เท่ากับสิ่งที่เรารักตัวเอง 3ถ้าเกิดสิ่งใดแล้วเราไม่ชอบสิ่งนั้นเราก็อย่าให้มันเกิดกับบุคคลคนอื่นๆ 4นะครับจงอย่าอิจฉาริษยา พี่น้องด้วยกันเองเมื่อพี่น้องด้วยกันเองนั้นได้รับเรื่องดีๆที่เขาชอบ ก็เป็นยังไงบ้างครับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ดูคลิปนี้แล้วได้เรียนรู้อะไรบ้างก็ให้คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะดูพวกเราอีกก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ให้กับพี่น้องคนอื่นๆได้รับการความรู้นี้ด้วยนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์